บ่ได้บ่ได้รังเกียจ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปี๊ยกลำเพลิน Official นะครับ
บ่เคยกินไง
เป็นหยังกล้องงามอยู่
ไว้
อุ้ยอ่านมันเส้นหนาออก
กินก็บ่ขยับดอกเพราะว่าดังแล้ว
กล้องงามอยู่
อ่ะก็เฮ็ดคักสองมือละ
ตัวที่ดีกองงามอยู่
จะหลบทำไม
แม่ขี่รถผู้ว่าดีแล้ว เมียคอยว่าตามแม่
อย่าว่าตามแม่
จักเทื่ออู้
ตามมึง
บ่ว่างหรอกมันหน่อยๆห้องนึง
ตายละทางบ้านกูเมาเหล่าอีเลียตีปดีลูก
กินตำบักหุ่งกับบ่เอิ้น
เลยแบบนี้
เอิ้นหยัง
ปานนั้นส่วนว่ากินตำบักหุ่งบ่เมื่อคืนนี่
ข่อยกินตอนสิตีหานี่แหม่
ตำบักหุ่งมายามใด
ตะหมูมายามใดก็บ่ฮู้
บ่มาหลังจากลงจากเจ็ดบ่
บ่ฮู้
ไอ้เอิญมันกินเขาแล้ว
มาเด้อกินข้าวครับ
เอาเอาเอาเขาเอิญเรา
มาแม่
กินเขาเอิญเราว่ากินเยอะ
บ่กินเนื้อกิน
กึ่งป่ะเนี่ยเนื้อแม่
เนื้อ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 
แล้วนั่นมือนั่นไปกินชาบูที่กินถั่วเดียวกัน
มันเป็นอิสลามมึง มึงเป็นพราหมณ์ฮินดูค่ะ มันเป็นละหมาดตัวมันสีละหมาดตอนแรก
กินแต่ว่าโจกเขาไม่เลย
ยังล่ะเลย หยอกกันว่ามันเจ็บหำบ่
จ้างกูค่ะกู
ทั้งสุทั้งห่างโอ้ย
ตาม
บอกเอื้อยไปเอาเรามาจำผมจบจบ
เขาจะบอกเขาแบบไปจำมากินกันนะ
ได้อยู่ตัวคือว่ามาเก็บ
ว่าอีดาว
อยู่นี่
นอนสลบครับ
ถามมาสั่นว่ามอเตอร์ไซค์คือว่ามาเก็บซองเก็บซองอยู่
เฮ้ยมันเมาพร้อมเราเฮ้ยมันเมา
มื้อนี้ตัวงานที่สิบสี่นี่ว่าแม่นบ่
แม่แล้วเอาไปแต่เมื่อวานแล้วนี่
เอา
ใส่เลย
เราลืมหรือเปล่า
แล้วบอกหนูว่าอันใส่หนูถามแล้วว่างานมื้อใดอ่านมื้ออื่นครับใส่เลยก็ได้แล้วว่า
จากชิ้นหนึ่งชิ้นเดียวชิ้นเดียว
แม่ว่าใจหายที่แรกมาแล้วก็ลวงไปเลยแม่ก็ว่าเราสิมาเก็บมันกลน
อีห่าเนื้ออยู่ข้างใน
มันสิยิบเอาว่าเป็นบ่
ไอ้
เอาเราสิเป็น
เพื่อแม่ข่อยเฮซีจังใดบ่ดี
มึงบ่มีมือ
พอลูกไปหมอลำจังสิ
กูบอกว่าบ่มีมือ
มันมานั่งเบิ่งเป็นนั่น
แม่แม่หนูติดตามแม่อยู่แม่แม่หนูติดตามแม่อยู่
ที่ตามแม่กับแม่บ่ได้ไปนั่งเบิ่งมึงปานนั้นยี่บ้า
ว่าไม่ช่องแม่ช่องอ้าย
คนละช่องเลยนี่คนละช่อง
อ้ายเขา
แล้วรู้แล้วของเธอท่านให้แม่นบ่ของเธอให้แล้วไป
ฟัง
นั่น
สรุปคลิปเป็นไวรัลสองคลิปตั้งแต่เมื่อวานกับคลิปนี้เนาะอีดอก
คลิปมึงมันกับคลิปมึงเนี่ยคือแบบว่า
อ่า
แอดแอดไปแม่มารับ
สำคัญตัวว่า
ว่าแม่จำว่าอะไร
หอมชุลีบ่ซื้อเราหอมชุลีหรือกุลธิดา
ในเพจ
แม่บ่ค่อย
สายยาคุณธิดานะซื้อ
แม่บ่ค่อยได้เล่นเฟซ
อืมหอมชุลีฉายา
ปีนี้นะบักเทิน
กูสิเมมเข้าไปว่าบักแตงจริงกูพ่อ เอา
เยี่ยงสัว
พอรถบอ คันพิมพ์เข้าไปหาหมอแตงจริงพอรถบอ
พี่เมือง
แตงไทยเนาะ คันพิมพ์เข้าไปพอบักแตงไทยเด้เฮ็ดจังได
บุหรี่บ่
อุดรกับศรีสะเกษบ่คือกันลืม
บุหรี่ครับ
อืมกินข้าว
มันที่ใหญ่เลย
บ่ได้อยากบ่ได้
ไอ้กูได้ไม่ได้แก้
เอาอีกอยู่
ตะนวดตะเสียบ
เอากูกินแต่อันนี้ไม่ได้กินไก่กิน ไปที่บอกอีหยังให้กูขับไว้นั่นอีบิวตี้บิวตี้ เด็กกว่าแม่นแอลเซียกูว่ามันสิได้เอิ้นโรงพยาบาลกูเพราะว่าปีมัน
ว่ามันสิปอดมันบ่ได้ปอด
มึงเป็น
บิวตี้
ไงกูป้อนปะนั่น
เฮาเมื่อเฮาหยังปะ เฮาสิมาสุกมาหยัง
โอ้นายเด้สัว
เผ็ดเผ็ด
กินอยากกินลายไม่สุด
เอา กินก็บ่ได้ไปเลย เอากูบ่กิน
วันนี้เราจะเดินทางไป อำเภอเมือง ร้อยเอ็ด
สองโล
ตำบลยังก่อคือลืมแล้ววะ นี่ยังว่าคุ้นๆอยู่อ่ะ
แม่ว่าคนในห้าคลิปต้อง เก็บข้อมูลก่อน
ผมเบิ่งแต่มื้อคืนผมผมลืม
ก่อนท้ายเมื่อกี้เราต้องเบิ่งเอง
ควรหาสิ ก็บ่กิน ไม่สิจอย
มื้อนี้บ่ได้ มื้อนี้เอื้อยสุบ่ได้ยกเรายกให้กินเลย ไปยกให้เอื้อยเอื้อยก็กินหน่อยเดียวนึง
ไม่ได้เอื่อยโซ่อะไรอยู่นี่
โอ้แสบลิ้น
บ้านดอนทองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด
บ้านดอนทองดอนทองตำบลดอนทองบ่
ไม่บ้านดอนทองอำเภอเมือง
โอ้ยอีบิว
ตำบลในเมืองกับอำเภอเมืองตัวมีสองอย่างเท่านั้นลูกเอ้ย
อีหาย่างกินแล้วบ่กิน
สองร้อยกิโลโดยปริมาณนะครับ
เต่งว่าเป็น แอล ซี ฮัก
โอ้ย
อืม
กูเมื่อย
มาเทิงเวทีเต็มที่งัวเถอะลูก
เข้ามาเข้ามา
กูคงกินแล้ว
เมื่อยครับกูเมื่อยอะไร
ว่ามันไม่เคินแจ็คสัน
โอนเขาจะสร้างให้ว่าเราใส่เป็นบ่ ฮะโอนให้ว่าเราใส่บ่
ว่าสิโอนอยู่
แม่ว่าเอ้าว่าเราใส่คือบ่มาซ่องคือบ่มา
เพิ่น ก็บ่ว่าแม่ผมเป็นแต่ว่าหูอยู่ว่า
คุณน่ะคุณน่ะ
แม่ผมสิเก็บเลยกับบ่ว่า
บ่มือนั่นว่ามันนั่งย่างก็มาเก็บถามอยู่ว่างานมือใดนั่งก็ย่างแจกซ่องคนน่ะล่ะ แต่ว่าเอาบ่เราใส่คือบ่เอาซ่องวะ
แม่บ่ไปเพิ่นว่าแม่บ่ไปดิบ่นะโอ้ยมันจะไปยังไงลูก
ไว้อีบิวตี้อีบิวตี้ตกคาสัว
บ่เห็นมาอย่างตกไม่ กูกูกินบักแตงจริงอยู่แหม เอื้อยกำลังเบิ่งกูแหม
รุนแรงบ่นี่รุนแรงบ่นี่ เผยแพร่ได้บ่
หาต่ำเอ้ย
บ่ได้ย่างตกบันไดย่างตกเวที
แห้ง
เอา อีบิวตี้บ่ปัญญาจะอีปอนมันโซบ่กูกินบักแตงจริง
นี่หน่อยเห็นได้นี่
เอาพี่แม่น่ะมันแสบมันอย่างแม่ มันก็แสบมือ ตัวที่มาปวดมาอย่างไรห้องแม่ พี่แม่พี่แม่ อ่าทายไหมพี่แม่พี่แม่
กูหันมากเว้ยทำไม
เอา
เอามาจิ้มยังเอา แม่ หนูหันมากเลยจะไม่ได้
เอาเอ้ยพากูกินตั้งแต่อยู่ในเต็นคุณแม่
เนี่ยว่าอีนั้นโต๊ะกันนั่น
มึงหัวไปปะเนี่ย เอาเอามึงจะเห็นเพื่อน
มันคือเบอร์วะ
มือบนตมมาผ้าผ้าตมมามาแท้
โอ้กูต้มเองก็เป็นภาษาต้มมาม่านะมึงถามแม่ขนาดกูเอา อันนั้นไปตัก
มาบอกโจกในตู้เย็น
ยังมือสองกู
ซักไล่เมื่อคืนนี้ได้นี่
อันนั้นไปตากให้แม่
กันเขาเจ้าถามอีก
เมื่อวันเล่าไปเขาข้างล่างกูแล้วเจอแล้ว
โอ้น่าเสียดายเลยเมื่อคืนเฮ็ดจังไดเขาเจ้าโอนให้ เบิดหัน
ไม่หนูไม่ได้ท
พระรานชัยอีดอก
คือแล้วคือแล้วคือแล้วเอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เออจำเลขบัญชีบ่ได้เอาแล้วก็บ่เอาเงินสดมาเด้ให้เด้
ำแม่เขาลังหาหนู
มันโดนจังพอแนวนี้เนาะ
ลังของหนูไปเฮ็ดอีแฟนไปเฮ็ดแล้วมัน
จำได้แต่พร้อมเพย์เบอร์เก่า
แม่บ่ได้เข้าไปเบิ่งไปหยัง
แม่เขาไปเอาของเลย
แม่ได้เปิดออกล้างห้องบ่
ก็เลยบ่ได้ติปน้ำเหล้าซ้ำ
แม่ได้เห็นได้หยัง
เมื่อคืน
ตอนแรกอุตส่าห์กูปิดบังไว้ไม่อีเฟนมันเข้าไป
เอาละครับผม
ถามอีนี่เบิ่ง
เจอกันคลิปหน้านะครับ
สองคนมือนั่น